โอ้นักบวชผู้นี้ช่างมีรูปงามลักษณะสมเป็นมหาบุรุษในแคว้นกรุรัตของเหล่าเนี่หาผู้ชายที่มีความเหมาะสมเป็นสามีขอมามคันธิยาลูกของเรายากเย็นเหลือเกินอาฮ่าวันนี้เราได้พบแล้วท่านนักบวชเรามีชื่อว่ามาคันทียะเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอยากจะให้แต่งงานออกเย่าเรือนไป แต่ในแคว้นกุลุลัดเนียไม่มีชายคนไหนเหมาะสมจนกระทั่งได้พบกับท่านนักบวชวันนี้เราพอใจในลักษณะท่าทางของท่านขอท่านจงยินยอมรับลูกสาวของเราเป็นภรรยาด้วยเถิดเออท่านไม่ต้องกลัวว่าลูกสาวของเราจะขี้ริ้วน่ารังเกียจหรอกนะในแคว้นเนียมคันทิยาง,งดงามไม่มีใครเกินไปได้ท่านรอเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อมัคันท่ยาลูกรักโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินนี่เร่บไปแต่งตัวให้สวยงามที่สุดเลยนะลูกนะเออเด,เ,ดเดี๋ยวนี้เลยลูกไปเร็วลูกเร็วเนื่ยก็เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนสิพี่พราม,มแล้วนี่จะให้มัคันท่ยาลูกของเราแต่งตัวให้สวยงามทำไมเลยจ้ะ เอาเถนะนั่งพักไม่ได้มาคัิยาแต่งตัวเสร็จหรือยังเลยลูกฮะแล้วเร็วหน่อยสิเสร็จแล้วจะ้ะพ่อไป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 เจอปไปไปเอไปอปไปไระเไปไปไปพปออไไปไหไปไปไปแลไปไล้วเนี่ย <S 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 อไะไปไปยปะไ พาเดินมาตั้งไกลพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ,อ้าวก็เจอคนที่จะมาเป็นสามีมลูกสาวของเราแล้วนะสิพี่บอกให้ยืนรออยู่ตรงเนี้แล้วหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ๋อ,อนี่ไงรอยเท้ายัางอยู่เลยเจ้ามีความรู้ความชำนาญในตำราดูรอยเท้ารองพิจะะนารณาดูทีสิ เท้าเสมอกันเต็มบริบูรณ์แบบนี้เป็นรอยเท้าของมหาบุรุษแสดงว่าอยู่เหนือราคะโทสะโมหะหมดแล้วซึ่งกิเลสไม่ใหญ่ดีต่อก,การครองเรือนหรอกจ้ะพี่พรามหมดกิเลสแล้วเหรอขึ้นชื่อว่าผู้ชายย่อมต้องชอบหญิงงามทั้งนั้นแหละเราได้เห็นลูกของเราสะก่อนเธอ ว่าแต่นักบวชคนนั้นไปอยู่ที่ไหนซะแล้วน้าโอ้อโนนโนนนนเจอแล้วเร็วแม่พรมลูกมาคันธิยาตามพ่อมาเร็วเออท่านักบวชท่านักบวชเออท่านักบวชนี่ภรรยาของเรา แล้วนี่มาคันธิยาลูกสาวที่เราจะยกให้ท่านไงท่านพราหมณ์ทั้งสองเราเคยปฏิเสธกามคุณนโพธิมนทนในวันที่เราตรัสรู้ว่าดูก่อนกามเราเห็นมูลเหตุของเจ้าแล้วเจ้าเกิดจากความดำรริคำหนึ่งถึงนั่นเองเราจักไม่ดำรริถึงเจ้าอีกด้วยประการชนี้กามเออย เจ้าจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมเทศนาเถิดผู้มีปัญญาพึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามกุลละบ่วงแห่งมารเสียใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรัง้งสามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้สามารถชนะตนเองได้ ธรรมะของพระพุทธองค์ทำให้เราทั้งสองมองเห็นหนทางสวา่าง ขอพระพุทธองค์อย่าได้ถือโทษลูกสาวของเราเลยมคันธิยาอายุอย่างน้อยนักไม่รู้จักถูกผิดข้าพระพุทธองค์ทั้งสองจะขอลาไปมอบทรัพย์สมบัติและฝากลูกสาวไว้กับน้องชายให้ดูแลปกครองแทนจากนั้นจะขอออกบรรพชาเพื่อบรรลุมรักผลต่อไป เราคือเวรัญชพราหมณ์เป็นพราหมณ์ผู้ครองเมืองเวรัญชาแห่งนี้ได้ยินกิตติศัพท์ว่าท่านเป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากจะมาสนทนาธรรมด้วยแต่เหตุใดเรามาถึงที่นี่แล้วท่านไม่ย้อมว่าเราผู้สูงอายุกว่าหนำซ้ำยังไม่ลุกขึ้นตอนรับและไม่เชื้อเชิญให้เรานั่งบนอาสนะเท่าเทียมท่านท่านเวรัญชพราหมณ์ ในโลกนี้หรือโลกอื่นเรายังไม่พบบุคคลที่เราควรไหว้ควรลุกขึ้นต้อนรับควรเชื้อเชิญให้นั่งบนอาสนะด้วยเป็นผู้มีธรรมเหนือกว่าเราเท่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้เราเห็นว่าท่านเป็นผู้ไม่มีรถท่านพรามเราเป็นผู้ไม่มีรถเพราะรถในกามคุณคือรูปรถ กลิ่นเสียงและสิ่งที่มากระทบกายเราได้ละแล้วแต่ม่ใช่ผู้ไม่มีรถอย่างที่ท่านเข้าใจท่านเป็นผู้ไม่มีสมบัติท่านเป็นผู้กล่าวการไม่ทำท่านเป็นผู้ขาดศูนนอกจากนี้เรายังเห็นว่าท่านยังเป็นผู้มักเกลียดอีกด้วยท่านพรามเราเป็นผู้ไม่มีสมบัติหรือโภคะเพราะสิ่งนั้นคือ รูปรสกลิ่นเสียงและสิ่งที่มากระทบกายท่านพราหมเราเป็นผู้กล่าวการไม่ทำคือการไม่ทำบาปไม่ทำชั่วทั้งกายวาจาและใจเราเป็นผู้กล่าวถึงความขาดศูนย์แห่งราคะโทสะและโมหะท่านพราหมเราเป็นผู้มักเกลียดกายทุจริต วจีทุจริตมนโนทุจริตเราเกลียดบาปอากุศลทั้งปวงแต่มิใช่ผู้มักเกลียดอย่างที่ท่านเข้าใจงั้นท่านก็เป็นผู้กำจัดเป็นผู้เผาผลาญน,นํำซ้ำท่านยังเป็นผู้ไม่พุทธไม่เกิดท่านพรามเราเป็นผู้แสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ และกำจัดบาปอกุศลทั้งมวลเราเป็นผู้เผาผลาญกายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตด้วยเป็นสิ่งที่ควรเผาผลาญเราเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิดเพราะได้ละได้ทำให้ไม่มีอีกต่อไปเหล่านี้คือความหมายที่แท้จริงไม่ใช่ความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจ ดูก่อนท่านเวรัญชพรามท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิดการส่งจิตออกไปภายนอกเพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผลการพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตนเป็นมักมีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล ระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงได้ชี้ทางสว่างให้แก่ข้าพระองค์นับแต่นี้ไปข้าพระองค์ขอยึดถือพระรัตนตรัยเป็นสาระตลอดชีวิตขอพระองค์ได้จำพรรษาอยู่ในเมืองเวรัญชาเพื่อแสดงธรรมโปรดชาวเมืองของข้าพระองค์ด้วยเถิด